ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันเช้าวันนี้ วันจันทร์ที่ 5 มกราคมนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ วันทำงานวันแรกของพวกเราหลายๆ คนหลายๆ ท่านนะครับ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะ <laughs> ทุกด้านแล้วกันนะแต่มองติดตามหน้าข่าวต่างๆ ก็ชวนให้เป็นที่หนักใจไม่น้อยนะ โดยเฉพาะในระดับโลกนะครับ ซึ่งเปิดศักราชใหม่มาด้วยข่าวใหญ่ อเมริกาก็บุกจับตัวผู้นำเวเนซุเอลา พร้อมตั้งข้อหามากมายนะครับ ซึ่งรายละเอียดเราก็ไม่ชัดเจนเพราะว่ามันห่างจากบ้านเราค่อนข้างมากนะครับ แต่ก็พอจะเห็นประเด็นความขัดแย้งต่อเนื่องยาวนานก็สุดท้ายก็ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็อาศัยโอกาสช่วงปีใหม่นะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ กระทบบ้านเราแน่นอนนะครับ มากบ้างน้อยบ้าง เราเองในระดับปัจเจกที่อยู่ห่างไกลก็ติดตามนะครับว่าจะมีผลกระทบอะไรกับเราบ้างนะครับ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของพวกเราทุกคนแล้วกันนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก Sunday Night <laughs> สองนัด ปีใหม่นะลิเวอร์พูลทำได้แค่เสมอกับฟูแล่มนะครับ 2 ประตูต่อ 2 โอ้โหนะฟอร์มการเล่นแบบนี้ น่าเป็นห่วงจริง ๆ นะครับ ความผิดพลาดเดิมๆนะครับ ยังแก้ไม่หาย แนวรุกนี่ตีบตันตื้อไปหมดเลยนะครับ ขาดจินตนาการในการเข้าทำประตูโอ้ซึ่งเหลือเชื่อนะครับว่าทีมชุดเดียวกันนี้เมื่อปีที่แล้ว <laughs> โอ้โห เป็นทีมที่เป็นเครื่องจักรสังหารทำประตูในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็เป็นดาวซัลโวเหลือเชื่อปีนี้นะครับ ยิงประตูได้น้อย ลงเยอะทั้งๆที่ได้ผู้เล่นแนวรุก ตัวเด็ดๆ มาเสริมทีมหลายคนนะครับ แนวรับก็พร้อมที่จะเสียประตูได้ทุกนาทีนะครับ โดยเฉพาะลูก set piece ลูกตั้งเตะ เป็นปัญหาของลิเวอร์พูล ในขณะนี้นะครับอาร์เนอ สล็อตยังหาทางแก้ปัญหานี้ไม่ได้ และเมื่อคืนนี้นะครับ แม้จะได้ประตู ขึ้นนำนะครับ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีบาปนาทีที่ 94 นะครับ แต่สุดท้าย ก็บาปนั้นคืนสนอง <laughs> ไม่ใช่ดาบนั้นคืนสนองนะ บาปนั้นคืนสนองนะครับ ฟูแล่มก็ ยิงลูกสุด โอ้โหนะ เด็ดขาดจริงๆนะครับ มัน <laughs> เสมอในนาทีบาปนาทีที่ 96 97 นะครับ 3 นาทีจะหมดเวลาก็รักษาสกอร์ไว้ไม่ได้ สุดท้ายลิเวอร์พูลฟูแล่มเสมอกันไป 2-2 นะครับ แบ่งแต้มกันไป ก็ปีใหม่ 2 นัดทำแต้มหล่นหายไป 4 แต้มนะ ก็ยังอยู่ที่ 4 เหมือนเดิมนะครับ หงแดงลิเวอร์พูล นัดหน้า งานหนักนะครับ บุก เอมิเรตส์สเตเดียม พบจ่าฝูงปืนใหญ่อาร์เซนอล โอ้โห เจอลีดส์ยูไนเต็ด เจอฟูแล่ม ยังทำได้แค่นี้ <laughs> โอกาสที่จะมีแต้มออกมาจากลอนดอนนี่ในสัปดาห์หน้านี่ โอ้นะ ต้องโชคดีจริงๆแหละ <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้ฟุตบอลนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ และเช่นเดียวกันเมื่อคืนนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ หวุดหวิดจวนเจียนจะเก็บชัยชนะในบ้านอยู่แล้วนะครับ แต่ก็มาเสียประตูในช่วงนาทีบาป เช่นเดียวกันนะครับ ถูกเชลซีตีเสมอนะครับ เป็น 1-1 เรียกว่าเสียหายเลยนะครับ ซิตี้เสมอในจังหวะที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลเอาชนะคู่แข่งได้ ขณะนี้นะครับอาร์เซนอลมีคะแนนนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งได้ 1 คะแนนเมื่อคืนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 ของตาราง แต่ว่าแต้มช่องว่างกลายเป็น 6 แต้มไปแล้วนะครับแมนซิตี้มีแต้มเท่ากับแอสตันวิลล่าแต่ผลต่างประตูได้เสียดีกว่าก็อยู่อันดับที่ 2 ของตารางนะครับ ตามหลังอาร์เซนอลอยู่ 6 แต้ม ยากแล้วล่ะนะครับ ดูทรงแล้วไม่ใช่ช่องว่างของคะแนนอย่างเดียวนะครับ ฟอร์มการเล่นความสม่ำเสมอ ความมุ่งมั่นนะ อาร์เซนอลน่าจะอยู่ใน position ที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้นะครับ ทุกอย่างเป็นใจหมด และกระทั่งนัดหน้าที่จะต้องเปิดบ้านต้อนรับลิเวอร์พูลก็เป็นช่วงที่ ไม่ว่าจะดูเหลี่ยมมุมใดนะครับ โอกาสที่จะมีแต้มออกมาจากไฮบิวรี่เดิม <laughs> เอมิเรตสเตเดียมเนี่ย ยากจริงๆนะครับ ก็ ดูกันต่อไปนะครับลิเวอร์พูลตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 4 ของตาราง ตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลอยู่ <laughs> กี่แต้ม10 กว่าแต้มเอาดีกว่า20 นัดนะครับ ผ่านไป 20 นัด อาร์เซนอลนำเป็นจ่าฝูง และก็มีโอกาสที่จะม้วนเดียวจบ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปครองก็ติดตามนะครับ ฟุตบอลก็ยังมีให้ดูกันยาวๆ ปีนี้ทีมรักของเราไม่หวังมากนะครับ ขอแค่พื้นที่ยุโรปติดอันดับ 4 อันดับ 4 นะ ต้องอันดับ 4 เพื่อการันตีนะมันไม่รู้อันดับที่ 5 นี่ยังจะได้โควต้าไปแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่านะครับ ซึ่งต้องดูผลงานในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ ว่าโควต้ายังจะเป็น 5 ทีมเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมานี้หรือเปล่านะครับ ก็งานใหญ่ของลิเวอร์พูลนะครับ แก้ปัญหาการทำประตูนะครับ แล้วก็กำจัดจุดอ่อน การเสียประตูจากลูกที่ไม่ควรจะเสีย ทั้งรูปแบบ แล้วก็จังหวะเวลาที่ควรจะรักษาไว้ให้ได้ เพราะฉะนั้นปัญหาหนักมากของลิเวอร์พูลชั่วโมงนี้คือความมั่นใจนะครับ ความมั่นใจสำคัญที่สุด เพราะว่าดูเหมือนว่าภาษากายนะครับ การตัดสินใจของผู้จัดการทีม ภาษากายของนักเตะที่เกิดขึ้นในช่วงหลังๆนี้นะครับ เป็นทีมที่ขาดความมั่นใจขั้นรุนแรงนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาได้อย่างไรนะครับ ก็ต้องควานหากันต่อไปนะครับ เพื่อกลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นให้สมกับเม็ดเงินที่ทุ่มลงไปนะครับ ให้สมกับการเป็นแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับ เอาก็ว่ากันไปนะมันก็เป็นปกติของฟุตบอลแล้วกันนะ <laughs> มีขึ้นมีลงบางจังหวะบางทีก็มีแบบนี้แหละนะครับ เพื่อจะได้มาทบทวนแล้วก็แก้ปัญหาใน โอ้โหนะ เป็นอนาคตได้ไหมเนี่ย หวั่นใจจริงๆนะครับว่า อาร์เน่ สล็อต อาจจะแบกรับความคาดหวัง ความกดดันไม่ไหวนะครับ ก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้ หวังว่าจะผ่านไปด้วยดี จบฤดูกาลนี้อย่างน้อยที่สุดนะครับ ให้ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีก แล้วปีหน้าค่อยมาว่ากันใหม่ มีสุขทุกคนนะครับ โชคดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านวันนี้ สวัสดีครับ อ้อ คู่หัวค่ำนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอลีดส์ยูไนเต็ด ลีดส์ไม่ธรรมดาจริงๆนะ <laughs> เห็นไหม <laughs> สุดท้าย <laughs> จริงๆก็นะ อะไรก็เป็นไปได้ฟุตบอลนะครับนะ ก็ใจร่มๆ ใจเย็นๆนะครับ ยังไงก็มีนัดต่อไปเสมอ มีฤดูกาลต่อไปเสมอ เช่นเดียวกัน ชีวิตเรานะครับ มีวันพรุ่งนี้อยู่เสมอ ยินดีที่พบกันนะครับ มีสุขทุกคนวันนี้ สวัสดีครับ